สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับช่องมาชมพักเครื่องพาอเหมาะนะคะก็จะเป็น EP ีที่455แล้วนะจ๊ะวันนี้ก็มีพักเครื่องนะคะไม่รับชมหลายรายการนะคะถ้าพี่ๆท่านใดสนใจก็โทรมาสอบถามได้ที่เบอร์062นะคะ664 2241นะคะหรือขอรูปเพิ่มเติมที่ idline นะคะก็จะเป็นเบอร์062นะคะ664 2241เหมือนกันนะคะมีบริการเลิปปลายทางนะจ๊ะ สำหรับลูกค้าที่ไม่สะดวกโอนนะจ๊ะแต่สําหรับลูกค้าที่สะดวกโอน,นะคะก็จะเป็นบริการส่งไปสนีีย์ EMS นะคะโอเคนะคะเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะคะเราก็จะไปรับชมพระรายการที่1กันเลยนะคะ โอเคนะคะสำหรับพาร์ทรายการที่1นะคะต่อไปก็จะเป็นรายการที่2นะคะโอเคนะคะสำหรับพาร์รายการที่2นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่3นะคะโอเคนะคะสำหรับพระรายการที่3นะคะ ่อไปก็จะเป็นรายการที่4นะคะโอเคนะคะสำหรับพารายการที่4นะคะต่อไปก็จะเป็นรายการที่5นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่หนะคะต่อไปก็จะเป็นรายการที่6นะคะโอเคนะคะสำหรับพระรายการที่6นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่7นะคะโอเคนะคะสำหรับพารายการที่7นะจ๊ะต่อไปก็จะเป็นรายการที่8นะคะ นะคะสำหรับาพารายการที่8นะคะต่อไปก็จะเป็นรายการที่9นะคะโอเคนะคะสำหรับาพาร์รายการที่9นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่10นะคะโอเคนะคะสำหรับพาร์ทรายการที่10นะคะต่อไปก็จะเป็นรายการที่สิบ เอ็ดนะคะโอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สิบเอ็ดนะคะต่อไปก็จะเป็นรายการที่สิบสองนะคะ โอเคนะคะสำหรับพารรายการที่12นะคะต่อไปก็จะเป็นรายการที่13นะคะ โอเคนะคะสำหรับพาร์ทรายการที่สิบสามนะคะต่อ <Okay, S 1> ไปก็จะเป็นรายการที่สิบสี่นะคะโอเคนะคะสำหรับพาร์ทรายการที่สิบสี่นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่15นะคะโอเคนะคะสำหรับพระรายการที่15นะคะต่อไปก็จะเป็นรายการที่16นะคะ โอเคนะคะสำหรับพรา์รายการที่สิบหกนะคะต่อไปก็จะเป็นรายการที่สิบเจ็ดนะคะโอเคนะคะสำหรับพรา์รายการที่สิบเจ็ดนะคะ ่อไปก็จะเป็นรายการที่18ปดโอเคนะคะสำหรับพาร์รายการที่18ปนจ๊ะ,ะต่อไปก็จะเป็นรายการที่19นะคะ โอเคนะคะสำหรับพารายการที่19นะคะต่อไปก็จะเป็นรายการที่20นะคะโอเคนะคะสำหรับพารายการที่20ินะคะ ก็จะเป็นรายการที่21นะคะโอเคนะคะสำหรับพารายการที่21นะคะต่อไปก็จะเป็นรายการที่22นะจ๊ะ โอเคนะคะสำหรับพาราการที่22นะคะต่อไปก็จะเป็นรานการที่23นะดะโอเคนะคะสำหรับพาราการที่23นะจ๊ะ ต่อไปจะเป็นรายการที่24นะคะโอเคนะคะสำหรับพากรายการที่24นะคะต่อไปจะเป็นรายการที่25นะคะ คนะคะสำหรับพาร์ทรายการที่25นะคะต่อไปก็จะเป็นรายการที่26นะะ้ดา โอเคนะคะสำหรับพารายการที่26นะคะต่อไปก็จะเป็นรายการที่27นะ okay. นะคะโอเคนะคะสำหรับพารายการที่27นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่28นะคะโอเคนะคะสำหรับพระรายการที่28นะจ๊ะต่อไปก็จะเป็นรายการที่29นะคะ ะะะะอะะโอเคนะคะสำหรับพารายการที่29นะคะต่อไปก็จะเป็นรายการที่30นะคะโอเคนะคะสำหรับพารายการที่30นะจ๊ะต่อไปก็จะเป็นรายการที่31 นะคะโอเคนะคะสำหรับพารายการที่31นะคะต่อไปก็จะเป็นรายการที่32นะคะ โอเคนะคะสำหรับพาร์รายการที่32นะจ๊ะต่อไปก็จะเป็นรายการที่33นะจ๊ะโอเคนะคะสำหรับพาร์รายการที่33นะคะ ก็จะเป็นรายการที่34นะคะโอเคนะคะสำหรับพารายในการที่34นะคะต่อไปก็จะเป็นรายการที่35นะคะ โอเคนะคะสำหรับพารายการที่35นะคะต่อไปก็จะเป็นรายการที่36นะคะโอเคนะคะสำหรับพารายการที่36นะคะต่อไปก็จะเป็นรายการที่3 0 นะคะโอเคนะคะสำหรับพาในการที่37นะจ๊ะต่อไปก็จะเป็นรายการที่38นะคะ โอเคนะคะสำหรับพาร,รายการที่38นะคะต่อไปก็จะเป็นรายการที่39นะคะโอเคนะคะสำหรับพาร,รายการที่39นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่40แล้วละดาโอเคนะคะสำหรับพารรายการที่40นะคะต่อไปจะเป็นรายการที่41นะคะ โอเคนะคะสำหรับพาร์ตการที่41นะคะต่อไปก็จะเป็นรายการที่42นะคะโอเคนะคะสำหรับพาร์ตการที่42นะจ๊ะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่43นะคะโอเคนะคะสหรับพรารายการที่43นะคะต่อไปก็จะเป็นรายการที่44นะคะ โอเคนะคะสำหรับพาร์ทรายการที่44นะคะต่อไปก็จะเป็นรายการที่ส5สานะจ๊ะโอเคนะคะสำหรับพาร์ทรายการที่4ี่บห้านะคะต่อไปก็จะเป็นรายการที่ส6นะคะ โอเคนะคะสำหรับพารายการที่46นะคะต่อไปก็จะเป็นรายการที่47นะคะโอเคนะคะสำหรับพารายการที่47นะคะ ไปก็จะเป็นรายการที่48นะคะโอเคนะคะสำหรับพารายการที่48นะคะต่อไปก็จะเป็นรายการที่49นะคะ โอเคนะคะสำหรับพารายการที่49นะคะต่อไปก็จะเป็นรายการที่50นะคะโอเคนะคะสำหรับพารายการที่50นะคะ โอเคนะคะก็รับชมคลิปทุกพาทุกรายการแล้วนะคะถ้าพี่ๆนะคะท่านใดสนใจนะคะก็โทรมาสอบถามได้ที่เบอร์0ูนนะคะ664 2241นะคะหรือขอรูปเพิ่มเติมที่ ID Line นนะคะก็จะเป็นเบอร์0ูนนะคะ664 2241เหมือนกันเลยนะจ๊ะมีบริการเก็บปลายทางนะคะสำหรับลูกค้าที่ ไม่สะดวกโอนนะจ๊ะแต่สำหรับลูกค้าที่สะดวกโอนนะคะก็จะเป็นบริการส่งไปเซียอ e m s นะคะโอเคนะคะเพื่อไม,ม่การเสียโอเคนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะให้ช่องมาชมพักเรื่องพาเป่าเนยนะคะวันนี้เขาจะ EP ที่45่ห้าจ้า